สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ
น้องหยังเกาะ
สวัสดีครับ
เอาให้เพื่อนแนะนำตัวเองซะเอาง่ายๆ
อ่า สาวนี้เด้อจ้า
สาวนี่
ยีลาแพ้วแพ้วจ้า
ค่ะ
ยาดาปันปันค่ะ
ยาดาปันปัน
ยาดาปันปันจ้า
ครับ
แต่ละคนเพิ่นก็มีร้านของเพิ่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอย่างน้องน้องหยังเกาะ
สาวนี้จ้า
สาวนี่นี่เพิ่นก็เป็นร้านอาหารตามสั่งครับผม ส่วนอีหลา
ยีลาแพ้วแพ้วอันลานตำบักหุ่งค่ะ
น้องแพ้ว ตำบักฮวงแซ่บ
สารพัดตำ
ค่ะ
รา
ค่
สารพัดตำ
คาน้องน้องยา
ะ
ค่ะ
ดานี่เพิ่นกะปันปันกะ
ค่ะ
ขายน้ำ
เพิ่นก็บอกอยู่แล้วครับขายน้ำเพราะว่าเป็นน้ำชากาแฟนะครับผมเนาะหรือว่าไผมักแบบปั่นก็ได้ครับผม มัก ท่านท่านใดที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าอยู่ไกลเดินทางผ่านมาอยู่บ้านจันเลี้ยวครับผมเนาะแวะมาชิมเบิ่งครับพอเที่ยงชิมแล้วรับรอง รับประกันให้ครับผมว่าแซ่บแห้ง
แซ่บ สุดยอด
สุดยอดใช่ไหม
<laughs> อ่ะ
ครับผม
สุดยอดใช่ไหม
มาเจอกันพอดีครับท่านผู้ชมวันนี้เพิ่นว่าเพิ่นมีตัวเลขจะแบ่งปันให้พี่ให้น้องพอเที่ยงก็เลย
ค่ะ
จะขอเอาไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งเนาะว่าแอมเนาะ
ครับผมครับผม
ครับผม เป็นความฝันบ่ครับ
แมนค่ะ ความฝันความฝันกับบังเอิญเนาะได้มาพอพี่พี
ฝัน ครับผม
ครับผม
ค่ะ
ฝันว่า
ใน ได้ยินว่ามีช่องตัวเองนำบ่
ก็ก็บ่แม่นว่าช่องดอกค่ะก็ก็เล่นเล่นโทรศัพท์ก็เล่นเล่นหัวหัวไปใน Facebook อะค่ะ
อืมเฟซบุ๊ก
ก็ สามารถตามได้ค่ะ
เอาเอาบอกเลยครับผม
ซื้อหยังครับ
ฝากได้เรื่อย
เอ่อ Facebook ก็เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงอะค่ะ ก็ตามโตเลยวานีกันตรง
ว่านี่กันตรงทาง
แมนค่ะ
เฟซบุ๊ก
ค่ะ
ครับผมนี่แหละครับ
โปรไฟล์ตามโปรไฟล์เลย
โอ้ครับ
อ่า เอาบัดนี้เขาเรื่องนะบายแอมเนาะ
อ่ะครับเขาเรื่องเลยครับ
ฟังความฝันจากเพื่อนเนาะ
ครับ
ฟังความฝันจากน้องยานีครับผม
อยู่ข้างทางรถอาจสิเสียงแทรกซ้อนเข้ามาเนาะครับเนาะอ่าขอโทษขออภัย
แมนครับเสียงดังเนี่ยเพราะอยู่ข้างทาง
ครับ
มาเจอกันโดยเหตุบังเอิญบ่บังเอิญเนาะตั้งใจมากิน
ครับ
แมนค่ะเพิ่นเพิ่นแวะกินข้าวเนาะก็เลยบังเอิญได้ได้ได้เว้าได้คุยกัน
ครับ
เอ่อแค่แป๊บๆก็บ่ได้อิหยังก็ทางผู้พี่เพิ่นมาอุดหนุน
เป็น ครับ
ครับ
ก็เลยได้ได้ถามกันเล่นๆ
ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเนาะครับผมเนาะเอา
ค่ะ <laughs> ค่ะแมน
เอาความฝันเลยครับผมเข้าเลยบัดนี้ ฝันว่าจังไดก็
โอ้ยให้เว้าความฝันให้เว้าความฝันมันก็บ่ได้ฝันยาวเด้ค่ะมันก็ฝันแค่แค่ช่วงเสี้ยวที่เฮาหลับไป
ครับบ่เป็นหยัง
แต่พอดีมันบังเอิญกับที่พวกพี่เพิ่นได้ตัวเลขมาเนาะ
ครับผม
ก็ก็เลยว่าเออมันคือตรงกันมันก็แปลกใจนิดนึงตรงนี้ค่ะ
ครับ เป็นจังไดครับความฝัน
ความฝันน่ะก็ก็คือว่า มีผู้ชายเขามาหาเฮาตอนที่เฮานอน นอนอยู่แล้วก็ อ่า เพิ่นก็ ขออนุญาตเด้อค่ะก็สิใส่มือมาจับ จับหน้าอกเฮา
อ๋อมาจับหน้าอก
อ่า
อืม
ก็เลย ตกใจก็สิสะดุ้งตื่นก็ก็สิแค่เสี้ยวนาทีแป๊บๆเดียวค่ะก็พอดีทางทีมงานพวกพี่ได้เข้ามาเอ่อกินข้าวอยู่ร้านก็เลยได้ได้อธิบายว่าเอ่อเพิ่นได้เด็ดๆมาก็ ก็เลยคิดว่าโอ้มันมันมันบังเอิญตรงกันหรือเปล่าหรือหรืออิหยังอันนี้ก็บ่บ่ฮู้นะคะก็เอ่อต้องใส่วิจารณญาณในในการการฟังการเบิ่งนำเป็นเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลค่ะ
แมนครับ ครับ
ค่ะก็ก็ไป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 แปลหรือจังใดกันเอาเพราะว่าทั้งนี้ก็ก็บ่ได้เอ่อคล่องหรือเกี่ยวเกี่ยวกับการ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นจะบ่แปลได้ เอฟซี
อ่า
เพิ่นบ่ค่อยแปลได้เพิ่นต้องให้คนคนฝันแปล
อ้าว <laughs> แต่ว่ามันก็แปลบ่ถูกกันยังว่า
ครับผม เพราะว่าเพิ่นเพิ่นอยากได้ตัวเลขจากจากผู้ออกคลิปครับผม
มันมันก็บอกบ่ถูกเอาเอาง่ายๆก็คือมือนี่ตามความฝันก็คือเห็นมือมามาจับตรงนี้ก็ก็แล้วแต่ว่าไผสิแปลเป็นตัวใดเนาะ
ครับ แต่ว่า
ครับผม
เออ
ส่วนมากเขาแปลมือนี่ก็แปลเป็นหาเนาะบ่าวแอมเนาะ
อ่าก็ก็
ครับผม
มือห้า
จับก็
มือ
จับเด้
มืออ่าผู้แน่เพิ่นก็สิว่าจับ
จับเด้
จับเป็น
จับกับเจ็ด
เจ็ด
ครับ
บ่
ครับ
นม
อ่า
นมนี่เป็นศูนย์
นมเป็นศูนย์
ก็ก็ เออก็ต้องเป็นศูนย์
แมน
แมน
แม่
นมนี่เป็นศูนย์
บัดนี้มันสองข้างไงก็เลยแบบว่า
สองขา
เออสิเป็นสิเป็นแปลเป็นตัวใด
บ่บังคับสองข้างก็จะแปลแค่เป็นเป็นนมก็เป็นศูนย์อยู่
เป็นศูนย์
เป็น
แล้วครับ
เป็นศูนย์อยู่แล้ว
ศูนย์
แมน
แมน
ก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
ศูนย์จับ จับก็เจ็ด
จับก็เจ็ด
จับก็เจ็ดค่ะ
ศูนย์
จับก็เจ็ด
ศูนย์อะไรยาย
เจ็ดห้าศูนย์
ไม่รู้อ่ะนี่ก็ไม่รู้นี่ก็มือนี่ก็แปล
เป็นเจ็ดเป็นห้าก็ได้
ค่ะ
ได้แค่ห้าแล้ว
ก็เป็นห้า
ห้ากับศูนย์แค่นั้นเลย
ห้าจับเจ็ด
เป็นเป็นเจ็ดห้าศูนย์ครับผมท่านผู้ชมเนาะ
เออ
เจ็ด
ถ้าที่คือที่ตามที่พอเที่ยงได้ไปติดตามคลิปกับความฝันประเภทแบบนี้ครับผมส่วนมากที่เพิ่นจะตีให้จะเป็น
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ด
เจ็ดห้าศูนย์หรือว่าเจ็ดศูนย์ห้าจังซี่เนาะบ่าวแอมเนาะ
ห้าศูนย์ ครับผมพอเที่ยง
เพราะว่าจับกับเจ็ด
ครับ
น้ำมัน
ครับ
นมนี่ก็เป็นศูนย์อยู่แล้วมือก็คือห้า
ครับ ครับ
เพิ่นจะแปลอยู่ในลักษณะนี้ครับผม
ครับ
ส่วนตัวอย่างก็ล่ะน้องนี่
สาวนี่
นี่
สามี
สาว
สามี
ค่ะ
เออน้อง
นี่
ค่ะ
นี่นี่ชื่นชอบตัวไหนมีมีตัวเลขในดวงใจเจ้าของบ่
ในใน
ตัวตัวมักนะครับ
แมนในใจกับแค่สองตัว หวดเนี่ยแมน
ครับผม
ห้าศูนย์
ตัวไหนครับผม
ใช
บ่คะ
่
ตัวไหน
ตัวไหนครับ
ตัวได้ครับผม
แน่ก่อ
บอยออกจากปากเลยครับ
ก็คือ แมนก็คือหาศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
อายุเท่าไหร่ล่ะครับน้อง
ตอนนี้อยู่ที่สี่สิบหก
อายุสี่สิบหกปีครับ
อายุ
สี่สิบหกปีอายุ
น้องเมย์ ครับ
เอาอายุอยู่ค่ะก็ต้องเอาเนาะ
เอาหาศูนย์นี่ละ
ผู้ชายมาจับ
เอาหา
เอาเอา
ศูนย์
ศูนย์
เอาเอา
ครับศูนย์นี่แหละครับตัวตัว
สามสาม
กันเอาอายุเพิ่น
ฝันเนี่ยครับ
สาม
นั่งนับกันสามคนมันหลายอันนี้
สามคนร่วมกันก็สิลอยกว่าไป
ค่ะ
ครับ
อีก
ค่ะ
นะ
ครับผม
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เอาอายุนี่ละพอเที่ยงมั่นใจมันมาตรงแล้วครับ
อายุนะครับ
ผมเลข
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
ค่ะ
ถ้าตัดเลนก็คือห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับผมท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าเฮ้า
ค่ะยก ค่ะ แต่ว่า
มันมีอยู่สามตัวขันตัดมันก็ต้องตัดเป็นสามคู่เนาะ
ครับผม
ไปแอมเนาะ
ครับ
ต้องเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ครับ
แต่ว่าอันสาวนี่
แต่ว่าส่วนตัวน้องนี่นั่นเพิ่นมาเป็นห้าศูนย์
ค่ะ ห้าศูนย์
ครับ
ค่ะ
นี่เป็นความชื่นชอบส่วนตัวเพิ่นครับผมเนาะ
ครับภายในสามตัวนี่ครับลุ้นกัน
ค่ะ
แมน
อ้าว
เอาค่ะถือให้ เอฟ ซี เบิ่งนะค่ะ
ตัวเลขของน้องนีหลานตำนัวครัวต่อเต่าเนาะครับผมเนาะเพิ่นจะเป็นสามสาวอยู่นี่เจอกันว่าสามใบเถาก็ได้ครับผม คนหนึ่งน้องยาดานี่เพิ่นก็ขาย อันเกี่ยวกับน้ำครับผมเป็นกาแฟน้ำเป็นน้ำปั้นน้ำหยังจังซี่นะครับท่านผู้ชมส่วนน้องนี่นี่เพิ่นก็ขายอาหารตามสั่งแล้วก็น้องหยังก็อีกคนหนึงเนาะ
อีลาจ้าอีลาแพ้ว
อีหลาแพ้วแพ้ว
อีลาแพ้วพ้าวบอกอีลาแพ้ว
อี ลาแพ้วแพ้ว
อีหลาแพ้วแพ้ว
แพ้ว
ตำนัวครับตำนัว
ครับเพิ่นก็ขายส้มตำครับผมเนาะ
อยู่เส้นได้ครับนี่อยู่เส้นได้ครับนี่ห้าง
อ้าว
อยู่เซนเซนยังไง
ฝากห้านเลยครับฝากห้างเลยเลยครับ
เส้นทางขึ้นเขาค่ะเส้นอ่า
ทางรถเขาพระวิหารครับ
ทางขึ้นเขาพระวิหารค่ะ
ถนน สองสองหนึ่งค่ะวิ่งสู่เขาพระวิหาร
สอง ครับผมเส้นเขา
กันทะลัก
ผาหมออีแดง
พระวิหาร
กันทะลัก
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ร้านกสิห่างจากตัวอำเภอกันทรลักษ์ประมาณเจ็ดกิโลค่ะ
ครับ
กสิ
ค่ะ
ออกมาตัวอำเภอกสิอยู่ขวามือค่ะกสิสังเกตเห็นง่ายๆเพราะว่าติดถนนใหญ่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สามสาวคนโสดสาวสวย
อ่า
ใครอยากมาลองชิมเบิ่งเชิญเนาะครับเนาะ
สวดวัดสุคนให้ครับนี่
ครับผม
ยังสวดวัดสุคนได้นี่
ครับ
ครับเป็นไผมาแวะทางเขาพระวิหารก็มาแวะกินเขาเลยครับมีน้ำ
ค่ะก็ก็แวะได้ค่ะอุดหนุนกันได้ค่ะ
น้ำปั้นด้วยครับนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เนาะ
ถึงบ่อุดหนุนก็แวะมาทักทายว่ารู้จักจากช่องเอ่อช่อง
แวะได้ค่ะทักทายได้ ค่ะ
YouTube ของพี่ๆเพิ่นก็สิมีเอ่อมีบ่าวบ่าวแอมเลาะเลาะทุ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ
สตาร์
สตาร์ชาแนล วี สอง
นี่สตาร์ด้าชาแนล
ค่ะ
อ๋อสตาร์
ก่อนเที่ยงครับผม
บ่าวเตี้ยสามตัวตรง
ชาแนล วี
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็คุณพี่ทองมีสามดาวค่
ครับผม
ค่ะ
ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
หลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อายกอีกกี่ครั้ง
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของสาวนีน้องยาดาแล้วก็อีหลาแพ้วแพ้วค่ะท่านผู้ชมเจ็ดห้าศูนย์ห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับสาวนีเนาะคะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันมานๆเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม พอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ